ครับผมสวัสดีครับ พบกับช่างบอลนะครับ ขึ้นหนักขึ้นแขนนะครับเนาะขึ้นดักของพร ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว พอดีได้กลับมาบ้านครับ มา รับแฟนนะครับเนาะก็จะไปเฮ็ดงานคือเก่าครับพอดีกลับเข้ามาก็จะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งครับว่าลูกไก่ผมมันเพาะได้ ไงไปครับ ไงแล้วครับ เป็นหูขาวคุณครับ กะแบ่งครับแบ่งกะสนใจกะโทรมาครับ ตัวละ1,200นะครับเด้อตัวละ1,200ครับนี่ครับ หูขาวเต็มใบครับ สีสวยๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้ไก่เงี้ยตัวหนึงครับ นี่ครับ หูขาวครับ หูขาวเหลือ ชุดนี้เหลือ3ตัวครับไก่แม่อยู่เหลืออยู่3ครับ ชุดนี้ครับ นี่ครับ ก็ ใส่สวยๆครับผมก็สนใจทักได้เลยครับเด้อโทรมาที่เบอร์ 0839172872 นะครับเนาะ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับเนาะนี่ครับ สนใจ ไก่ต่อไก่ผสม โทรหาช่างบอลได้ครับ นี่ครับมีประดูนี่ครับหูขาวโอ้งามครับนี่ครับแข้งดำ แข้งดำครับอกสวยครับไปแล้วครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ